สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ อุ้ย วันนี้ก็ พอดี เสร็จงานจากระยองแล้วนะฮะ ก็เตรียมตัวจะกลับอ่า ต่างจังหวัดกันนะฮะต่างจังหวัด ก็เอารถมาล้างอยู่ อันนี้นะฮะ ระยองก็สองคันจบไปที่เอ่อสี่วันนะหลายคนก็ได้ดูคลิปกันไปแล้วนะฮะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสองคันสี่วันครึ่งนะฮะที่เอ่อแยกหนองบอนนะ ก็หยุดแล้วนะหยุดแล้วนะเจอกันเอ่ออีกทีปีหน้านะน่าจะเริ่มงานประมาณวันสักที่สิบนะ เพราะว่า เอ่อสิบสิบเอ็ดนะเริ่มงาน เพราะเดี๋ยวจะมีเอ่อ ไปทำธุระที่เอ่อสระแก้วนะเป็นงานบุญเอ่อ ไปจัดวันเด็กให้แก่เอ่อโรงเรียนนะโรงเรียน โรงเรียนที่สระแก้วนะโรงเรียนเอ่อ ขาดแคลนยากไร้อุปกรณ์แล้วก็เอ่อ ทุนการศึกษานะ อ่าพอดีก็ได้เป็นเกียรตินะอ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ถูกเอ่อรับเชิญไปนะ ก็ ก็เดี๋ยวทำคลิปไปดูอีกทีนะว่าไปถึงแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็เอารถมาล้างจะกลับมหาสารคามนะฮะ ก็เดี๋ยวหลายคนถามอีกนะฮะว่า ว่าผมเป็นคนที่ไหนนะฮะผมเป็นคนเอ่อ เอ่อพ่อผมเป็นคนปักธงชัยนะฮะปักธงชัยอยู่โคราชนะ แต่แม่ผมเป็นคนปทุมธานีนะฮะ ผมก็เลยมาโตที่ปทุมธานีนะ มาโตที่ปทุมธานีก็ก็เลยได้อยู่ปทุมเลยนะฮะ แต่ก็เป็นลูกครึ่งนะลูกครึ่งเอ่อโคราชปทุมนะผมเป็นลูกครึ่งนะฮะ ก็ถึงได้หล่ออย่างนี้นะฮะ บอกแล้วความหล่อไม่เคยปราณีใครนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าเช้านี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัว เอารถมาล้างนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะฮะ อันนี้ก็เจ้าเขี้ยวกุดนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็เอามาล้างนะ เอามาล้างเตรียมตัวเดินทางคันนี้เอาไว้เดินทางส่วนตัวนะ แต่ว่าข้างหน้าก็น่าจะเอาไว้วิ่งทำงานนะฮะ วันข้างหน้าก็จะเอาไว้วิ่งทำงานด้วยรถกระบะนะมันมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะ นี่เลย เอามาอาบน้ำก่อนกลับบ้านนะ เดี๋ยวขนมาล้างวันนี้ให้หมดนะ สามสี่คัน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีแล้ว รถมันเอ่อสามปีแล้วนะสามปีกว่าแล้ว เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ไปสับยางหน่อย รถเอ่อต้องสมควรสับยางนะฮะสับยาง อ่าสลับยางนะสลับยาง สลับยางเอาเอาเอาหลังไปหน้าเอาหน้าไปหลังนะต้องสลับนะฮะ ต้องสลับยาง อันนี้ก็เจ้าเขี้ยวกุดนะ รถผมวิ่งประมาณไม่ถึงเอ่อสามหมื่นโลนะคันนี้ยังเอ่อเลขไมล์ยังไม่ถึงสามหมื่นโลนะ ก็แบตเตอรี่เสื่อมนะสามปีกว่าแล้ว นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนแล้วก็ ไปสับยางเนาะวันนี้ ถ้าเวลาเหลือก็เดี๋ยวจะเอ่อ เอาคันที่เหลือมาล้างล้างหมดเลยนะฮะปีใหม่แล้วล้างซะหน่อย นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ปีหน้านะปีหน้าก็อาจจะไล่ทำขึ้นไปนะปีหน้าน่าจะเป็นอ่าสูงเนิน แล้วขึ้นไป เอ่อเขมราชแล้วก็ย้อนมาหนองบัวนะก็ต้องแจ้งไว้งี้นะฮะ ต้องแจ้งไว้งี้เพราะว่าสูงเนินเดี๋ยวจะมีเอ่อทีมงานเข้าไปทำรอผมก่อนนะ เข้าไปทำรอก่อนเพราะว่ามีทีมงานอยู่ที่เอ่ออยู่โคราชพอดีนะอยู่แถว ปากช่องนะวิ่งไปสูงเนินก็ไม่เกิน ไม่เกินห้าสิบโลนะ แป๊บเดียวนะฮะไม่ไม่เกินสามสามวันสี่วันก็เสร็จละ นะครับก็เป็นของปีหกแปดไป นะฮะ ก็ประมาณนี้นะแจ้งไว้แล้วนะ อ่ะก็ วันนี้ภารกิจก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้นะก็เดี๋ยว อ่าทำความสะอาดรถนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะก็จะกลับ บ้านแฟนผมนะมหาสารคามนะฮะ ก็เดี๋ยวถึงแล้วก็จะทำคลิปไปดูอีกทีหนึ่งว่า อ่า ไปแล้วทำอะไรอยู่อยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีอ่า รอทางท่านผอ.ส่งรูปมาที่โรงเรียนอ่า ที่สระแก้วนะ ขาดทุนการศึกษาเครื่องเขียนอ่า การเรียนนะ แล้วก็ โรงเรียนนะต้องการทุนนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวรอทางผอ.แกนี่มาก่อนแต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะพอดี ทีมงานช่างไฟ อ่าแกเป็นเจ้าภาพนะแล้วก็เลยเชิญผมให้เข้าไปร่วมด้วยนะก็เดี๋ยวจะดูว่า มัน มันจะ เป็นยังไงแล้วออกมาจะได้ทุนมากน้อยแค่ไหนก็ เดี๋ยวรอผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้วันชิวๆนะ ครับก็เดี๋ยวเอารถไปเปลี่ยนแบตกับสับยางแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะวันนี้นะฮะ ก็แล้วทั้งนี้นั้นแล้วนะปีใหม่แล้วนะฮะก็ขอให้ทุกคนนะ เดินทางปลอดภัยนะโดยสวัสดิภาพนะเส้นชัยอยู่ที่บ้านเรานะฮะเส้นชัยอยู่ที่บ้านเราก็ ใช้รถใช้ถนนก็ ดูแลกันด้วยนะดูแลกันเอ่อ อย่าประมาทกันแล้วกันนะฮะอย่าประมาทกับท้องถนนนะผมบอกได้เลยนะเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเรานะฮะ เราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเรานะครับก็ ขอให้ทุกคนสมหวังปรารถนาแล้วก็ปลอดภัยเดินทาง ปลอดภัยนะฮะ ก็ปีนี้ก็เหนื่อยกันมาเยอะแล้วนะฮะก็ไปพักผ่อนกันยาวๆนะฮะเที่ยวให้สนุกนะฮะ เที่ยวกันให้สนุกนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆกันแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม